การทำนายแบบนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะครับ ไม่สามารถเจาะลึกเป็นบุคคลได้ ถ้าเกิดท่านต้องการดูดวงแบบเจาะลึกก็ต้องติดต่อเข้ามาโดยตรงตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างที่จอนี้นะครับ การทำนายดวงไม่ว่าจะเป็นดวงประเภทไหนก็ตาม จะดูแบบไหนก็ตาม จะต้องดูเรื่องของวิธีคิดของเจ้าชะตา เรื่องของการที่เลี้ยงดูขึ้นมา เรื่องของกรรมและก็อีกหลายอย่างประกอบกันครับ ดังนั้นการดูดวงลัคนาราศีแบบนี้เป็นการดูแบบปูพรมทั่วไปไม่สามารถยึดเป็นการทำนายแบบส่วนตัวส่วนตัวได้นะครับ เอาละมาเริ่มกันเลยนะครับ ปี สองห้าหกแปด เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นปีที่ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ดาวพระราหูโคจรไม่ปกติเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีปัญหาเยอะมาก ดังนั้นหลายราศีจะได้รับผลกระทบบ้างมากน้อยก็แล้วแต่ราศีนั้นๆนะครับ โดยเฉพาะเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด ทุกราศีต้องระวังครับ เพราะดาวตรีเทพคือดาวพฤหัสบดี ดาวพระราหู ดาวเสาร์ สามดาวเนี่ยนะครับ จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกแปด อาจจะมีปัญหาการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง มีปัญหาผลกระทบของเศรษฐกิจทั่วโลก และลามกระทบมาถึงประเทศไทย หรืออาจจะมีภัยพิบัติที่ทำให้น้ำตาของประชาชนชาวไทยต้องรินไหลอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้คำทำนายของผมนี้นะครับ เป็นการทำนายที่ผิด ผิดอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าไม่มีใครหรอกครับอยากให้ประเทศไทยของเราต้องพบกับหายนะและความวุ่นวาย
สวัสดีครับผมอาจารย์เดชยานทิพย์นะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องดวงชะตาปี สองห้าหกแปด ท่านที่เป็นชาวราศีธนูครับเกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม เรื่องของการงานและการเงินนั้นคนราศีธนูนั้นจะโดนผลกระทบของดาวพฤหัสซึ่งมันถอยหลังลงคลองฮะส่งผลทำให้เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนค่อนข้างจะไม่อยากจะทำอะไรเลย หรืออยากจะลงทุนอะไรเพิ่มเนี่ยก็ขี้เกียจขี้เกียจนะครับมันมองไปแล้วเหมือนกับไม่มีหวังเลยเลยกลายเป็นเสียโอกาสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปรับเปลี่ยนธุรกิจปรับเปลี่ยนชีวิตของเราเพราะดวงจริงๆเนี่ยสามารถจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกแปด ครับดวงการงานดวงการเงินไม่ได้เสียเลยนะครับคนราศีธนูเนี่ยคนที่กล้าฝืนตัวเองจาก safe zone จะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเลยครับช่วงกรกฎาคมไปจะสบายขึ้นหน่อยนะครับแต่คนที่ต้นปี สองห้าหกแปด เนี่ยยังชิลๆเกินไปครึ่งปีหลังเนี่ยจะเหนื่อยหนักในเรื่องของการงานครับเพราะว่าต้องปรับตัวปรับการวางแผนการเงินใหม่เพราะมัวแต่ชิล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 ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ส่วนเรื่องความรักครับความรักของคนราศีธนูในครึ่งปีแรกนะครับถือว่าน่าเบื่อ อน่าเบื่อสุดๆครับในบรรดา สิบสอง ราศีราศีธนูนี่น่าเบื่อเรื่องความรักมากเพราะจะเป็นปีที่ความสัมพันธ์นั้นมันคงที่มันไม่ขยับไปไหนไม่ค่อยมีการพัฒนาอะไรใหม่ๆส่วนคนที่แต่งงานแล้วก็จะอยู่กันได้นะครับมีปัญหากันเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับเลิกรากันไปส่วนคนที่มีคู่ก็คบกันอยู่ก็คบกันไปนะครับแบบไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะควรหาเวลาไปเที่ยวคลายเครียดไปชายหาดชายทะเลขึ้นภูเขาไปถ้ำไปที่หน้าผาไปที่เหวแต่ไปหน้าผาอย่าเลยนะครับเดี๋ยวพลาดเกิดไปผลักภรรยาหรือสามีของเราตกไปแย่เลยนะครับ ถ้าทำธุรกิจร่วมกันได้ก็จะดีนะครับจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันดีขึ้นแต่ถ้าไม่มีกิจกรรมร่วมกันความสัมพันธ์มันจะน่าเบื่ออย่างเงี้ยและจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยไปทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขอย่าลืมนะครับความสุขความร่มเย็นในครอบครัวคือหลักชัยภูมิที่ดีสำหรับธุรกิจและการงานของเราส่วนคนโสดที่จะมีปัญหามากนะครับพวกนี้นะครับเพราะว่าจะไม่มีคนที่ถูกใจเข้ามาเพราะว่าเลือกมากสมน้ำหน้าแล้วล่ะครับถ้ามีความรักอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะระเคาะระแคะระแคงระคายแบบน่าเบื่อนะครับแต่พอเข้าเดือนสิงหาเออเว้ยเฮ้ยจะเริ่มมีคนเข้ามาแล้วได้คบหามีการพัฒนาความสัมพันธ์กันรวดเร็วแบบก้าวกระโดด สงสัยมันจะกระโดดขึ้นเตียงอย่างเดียวไม่ว่า <laughs> ส่วนสุขภาพครับคนราศีธนูเนี่ยต้องระวังเรื่องการดูแลสุขภาพให้ดีนะครับในเรื่องของอาหารการกินในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานมีความเสี่ยงจะเป็นเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดอันนี้ต้องบอกว่าระวังให้ดีๆในช่วงปี สองห้าหกแปด ทั้งปีเลยครับอาจจะทำให้อาการเนี่ยมันเริ่มสำแดงชัดขึ้นนะครับแล้วกลายเป็นว่าช่วงปลายปีอยากจะไปเที่ยวอยากจะเดินทางไปต่างประเทศปรากฏว่าไปไม่ได้เพราะว่าเริ่มป่วยแบบหนักๆเลยนะทั้งเบาหวานไขมันในเส้นเลือดอาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโรคดังกล่าวที่พูดมาเนี่ยจะทำให้การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นดูแลระวังเป็นห่วงเป็นใยจากอาจารย์เดชยานทิพย์และทีมงานนะครับส่วนเลขเด่นนะครับของราศีนี้ตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาคมคือเลขแปด ศูนย์และเลขสามครับผม สำหรับชาวราศีธนูนะครับถ้าอยากได้เงินก็ต้องขยันถ้าอยากได้กันก็ต้องบอกเขาถ้าไม่อยากเข้าแอดมิดโรงพยาบาลดูแลสังขารให้มันดี